อยากได้อ่ะ <laughs> อยากได้เองอ่ะ ตัวเนี้ย ใช่ ราคาดีๆเลยลูกค้าขา
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว แปดเก้า
อ่ะ ปล่อยราคา หนูปล่อยราคาให้เลย ตัวนี้ บอสราคาเท่ากันเลยเนาะสองพันห้า
สองพันห้า
ปล่อยไปเลยสองพันห้า
อ่ะสองพันห้า
นะสเวตเตอร์คอกลมนะคะ ลูกค้าขาป้ายคิงนะ ตัวนี้ หนูปล่อยราคาไปเลยนะสองพันห้าร้อยบาทนะคะ ลูกค้าขาสองพันอุ้ยน่ารักมาก งานโคตรน่ารักเลย สองพันห้าร้อยบาทขอรหัสจ้ะ
ลูกค้าสเวตเตอร์งานจีนอ่ะ สวยนะหนูเปิดมา
ใช่
ไม่โคตรสวยเลยลูกค้า
สวยมาก สวยมากงานจีน
ถ้าพูดตรงๆอ่ะ ญี่ปุ่นสู้ไม่ได้เลยอ่ะญี่ปุ่นจะได้คือแบรนด์
ใช่
แต่ถ้าแฟชั่นอ่ะ
อ่า
สู้จีนไม่ได้เลย
เขาเขาเขาได้แบรนด์แต่สีเขาจะไม่แบบ ไม่น่ารักแบบเนี้ย
อ่า เขาจะเรียบ
สีสันเขามันไม่ได้นะคะ ลูกค้าขาสะดุ้งพี่รับใช่ไหมเสื้อสะดุ้งเหรอ โอเค เดี๋ยวหนูให้น้องดึงดึงให้นะ รหัสพี่ขออีกรอบชอช้างเลยนะ
ชอช้างศูนย์หนึ่ง
ชอช้างศูนย์หนึ่งมาเลยลูกค้า ตัวนี้สองพันห้างานด้านหน้าชอช้างศูนย์หนึ่งมาเลย นะคะ ชอช้างศูนย์หนึ่งมาเลยงานสวยมากพี่ สองพันห้าหนูเซลกันอีกแล้วอะ
สวยจัดอะลูกค้า
หนูเซลแบบเจ็บใจอีกแล้ว
ค่ะ
อ่ะ รีวิวขายเรียบร้อยค่ะพี่ยุ้ยไวมาก
ไวมาก ลูกใหม่ที่เรา
ลูกใหม่มา
สวย
ชอช้างศูนย์สองมาแม่
ลูกใหม่ชอช้างศูนย์สอง
ราคาเท่ากันนะ ลูกใหม่ชอช้างศูนย์สองพี่ยุ้ยได้ไปแล้วนะลูกรีวิวนะ ใครจะรับลูกใหม่ชอช้างศูนย์สองมาเลยลูกค้าหากระสอบใหม่ ได้งานแบบนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะแม่
เก้าสิบโลนะลูกค้า
โคตรสวยเลยนี่ขอซูมงานปักหน่อยค่ะ เนี่ยซูมงานปักให้ดูหน่อยลูมงานปักมาเลยอ่ะตัวนี้เป็นงาน เก้าสิบกิโลนะคะพี่ ตัวนี้หนูขายงาน เก้าสิบกิโลนะ ราคา สองพันห้าร้อย บาท ได้งานสวยฉ่ำมากอุ้ยน้ำตาแตกบอกเลยงานสวยขนาดนี้
นี่
แม่
พื้นก็เป็นทรงแบบแฟชั่นเลย
เอาไปเปิดลุ้นกันนี่นั่งกรี๊ดกันลั่นบ้านหนูบอกเลยนะ งานสวยมากๆ ทรงครอบมีออก งานแบบว่าสกรีนแบบนี้ tiger ทิกเกอร์น่ารักมาก สองพันห้าร้อย พี่ว่าไง สองพันห้าร้อย เก้าสิบกิโลนะจำนวนสองร้อยบวกลบตัวต้นทุนถูกถูก หนูบอกเลยตัวนี้งานปัก ปักเขาก็ไม่ได้ปักเล่นๆนะพี่เขาปักแบบตะโกนอะ
คือเน้นแฟชั่นจริงๆอะลูกค้า
ปักแน่นมาก ใช่ ใครที่อยากได้แบบงานแฟชั่นจริงๆนะ ลูกค้าขาหนูแนะนำเลยว่าให้มาเล่นที่ป้ายนี้ได้นะ เพราะว่างานแฟชั่นจริงเนี่ยปักนะ
สวยทั้งคู่นะทั้งแพนด้าแล้วก็คิง
ใช่ จีนน่ะหนูบอกเลยว่าเล่นได้ทั้งคู่ ทั้งคิงทั้งแพนด้าไม่ติดเลยนะ งานเล่นได้ทั้งคู่เลย ถ้าใครที่ชอบงานสไตล์แบบว่าแฟชั่นอยู่แล้ว พี่ไม่ซีเรียสเรื่องแบรนด์นะ พี่เน้นขายวัยรุ่นทำขายง่ายอะลูกค้า เอาจริง ๆ นะ ถ้าไปลงตลาดสำหรับหนูนะ ถ้าหนูจะมองก่อน หนูจะมองรูปแบบก่อน หนูจะยังไม่ไปเลือกมองแบรนด์นะ หนูจะไม่ติดแบรนด์ว้าวทำไมเจอรี่ น่ารักนะเราจะมองรูปแบบก่อนก่อนที่เราจะเดินเข้าไปดูว่าคอเขาจะติดแบรนด์อะไรไหมนะทุกคนเขาจะโฟกัสตรงก่อนเลยลูกค้าค่ะนะใครอยากได้ตัวนี้เน้นงานแฟชั่นสวยๆแบบนี้ราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาทนะกระสอบใหม่ขอไข่ศูนย์สองมาได้เลยนะแม่ เอ้ยพูดผิด <laughs> ชอช้างศูนย์สองแป๊บเดียวลืมแล้ว แป๊บเดียวหางหายเลย <laughs> นี่น่ารักมากชอช้างศูนย์สองโอนประมาณสองทุ่มนะคะสองทุ่ม สองทุ่มนะครับได้ค่ะพี่พูดไม่ชัด ทักแชทแม่ค้าไปไม่รู้ขึ้นหรือเปล่าน่าจะขึ้นนะคะพี่น่าจะขึ้นแหละแต่ว่าแชทเยอะนิดนึงเพราะว่าเมื่อเช้านี้โอ้โหแชทเมื่อคืนเพียบเลยนะมาเราปล่อยเซลล์กันหลายวันลูกค้าเลยทักกันกระหน่ำว้าว Lion King ค่ะ Lion King ดันดันคอมเมนต์รหัสให้พี่อีกรอบหน่อย เผื่อลูกค้าสนใจอุ้ยน่ารัก น่ารักมากสีหวานมากแล้วแบบ โทนแบบดีมากลูกค้าค่ะนะ สองพันห้าร้อย บาทขอดูมิกกี้ตัวนี้มาอีกโอ้โห สวยมาก สวยมากลูกค้าอุ้ยอันนี้เป็นทรงแบบแฟชั่นมากทรงแฟชั่นมากแม่ นะชอช้างศูนย์สองสองพันห้า
อ่ะสไตล์แฟชั่นมี
สวยเวอร์
เยอะ
ไม่สวยไม่รู้จะว่าไงแม่แม่ดูได้เลยนะว่างานเนี้ยงานหัวออกเพียบ
เดี๋ยวทำรีวิวลงโปรน่าจะหมดเลยลูกค้า
นะ ใช่ขออนุญาตเบิกล่วงหน้านะคะคอกลมกับฮูเดี๋ยวหนูขอทำรีวิว <laughs> ให้น้องถ่ายคลิปถ่ายรูปเลยตัวนี้สวยจริงนะสวยจึ้งตาแตกมาก นะขออนุญาตเบิกมาทำเลยให้ลูกค้าได้ดูรีวิวงานกันเลยนะตัวนี้รันลงหน้าเพจนะไหลเรื่อยๆแน่นอนหนูมั่นใจเลยนะเพราะว่าลูกค้าบางคนหลายๆเจ้าว่าไม่ค่อยมีเวลาดูไลฟ์สดแล้วบวกกับวันนี้วันอาทิตย์เนาะลงตลาดกันด้วย
หน้าหลัง
อ่ะนี่แฟชั่นมาก ด้านหลังเป็นไงว้าวแหวกโชว์ไปอีก นะลูกค้าใครจะรับนะตัวนี้ชอช้างศูนย์สองมาเลยแม่ ซอช้าง
จอช้างศูนย์สอง
ซอช้างศูนย์สอง เนี่ยน่ารักอะ ลายแบบว่ากาตรงการ์ตูนอะไรพวกนี้ลูกค้าค่ะ
มีแบบว่าคอแบบว่าเป็นแบบ
วิแต่งคอ
สีพื้นมีนะลูกค้าแต่นิดหน่อยมากๆ
ใช่สีพื้นคือหนูบอกเลยว่าติดน้อย
หนูหนูคิดว่าสีพื้นน่าจะแบบประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะนอกนั้น
ใช่สีพื้นตีให้ประมาณนะลูกค้าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าส่วนใหญ่อะถ้าลูกค้าเห็นตั้งแต่ต้นไลฟ์ลูกค้าจะเห็นเลยว่ามันแทบไม่ติดสีพื้นมันสกรีนมันปักแทบทุกตัวจะปักเล็กปักน้อยอะลูกค้าก็คือติดไปนะ
เนี่ยลูกค้า
แต่ว่าส่วนใหญ่โอ้โหลายเบิ่มๆหัวออกเยอะใช่คัดได้เลยแม่ตัวนี้คัดได้เลยสวยๆทั้งนั้นนี่น่ารักมาก
ครึ่งหนึ่ง งานหัวออกบึ้มเลย
พอเห็นงานอย่างเงี้ยแล้วมันคันมืออยากจะจับถ่ายรูปจริงๆมันคันมืออยากจะจับถ่ายรูปสักที <laughs> สักทีคนข้างๆเนี่ยนะลูกค้า สองพันห้าร้อย บาทนะ สองพันห้าร้อย บาทชอช้างศูนย์สองมาได้เลยอยากได้กระสอบใหม่พิมพ์เข้ามาได้เลยนะราคานี้หน้าหนาวหนูใจดำแล้วนะ <laughs> หน้าหนาวหนูใจดำแล้วนะไม่ได้ราคานี้แล้วเพราะว่าเป็นงานช่วงตามหานะหน้าหนาวเป็นงานตามหากันแล้วลูกค้าสวยอะวิ อ๋อหล่อมาก อ๋อหล่อมาก <laughs> สวยสวยงานนี่สกินเกรส วิแอมเมอร์ เก็บให้หมดหน่อยนะคะไปแล้ว <laughs> ได้พี่ยุ้ยเดี๋ยวหนูจัดการเคลียร์ให้ครบทุกตัวอุ้ยสวยอะน้องหมี เดี๋ยวหนูเคลียร์ให้ครบทุกตัวเลยพี่ขาตอนนี้คือน้องอยู่ข้างๆหยิบใส่ถุงกันแล้วเดี๋ยวขออนุญาตแพนนิดนึงอะให้ดูเป็นหลักฐานเนี่ยกำลังหยุมใส่ถุงให้เลยนะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะน้องรอรอแบบเคลียร์เก็บให้พร้อมเลย นี่สวยๆเลยลูกค้าค่ะใครอยากได้จัดเลยนะจัดเลยราคา สองพันห้าร้อย ถูกถูก อุ้ยอุ้ยพอนแฟง สีส้มมาคู่กันเลย นี่พอนแฟงงานปัก น่ารักน่ารักงานขอบ นะคะนี่พอนแฟงมาอีก พอนแฟงมาอีก
นี่อีก
นี่โอ้โหพอนแฟงออกเยอะมากลูกค้าขา
พี่อยากได้ปักเวอร์ขนาดไหน
<laughs> เอาเวอร์แค่ไหนพูดมา
ไหนอะ
พูดมาเลยอ่ะ
เวอร์วาลังการ
เดี๋ยวหนูขอให้ดูราคาเต็มหน่อยนะตัวเนี้ย หนูขอให้ดูราคาเต็มหน่อยนะนี่ลูกค้าราคาเต็มที่หนูขาย สี่พันเก้าร้อย บาทนะ สี่พันเก้าร้อย บาทแล้วพี่คิดว่าหนูมาเซลกันโอ้ สองพันห้าร้อย ลดเยอะมากอ่ะลูกค้ารับลูกใหม่มาเพิ่มขอบคุณมากค่ะ ลูกใครจะรับลูกใหม่เพิ่มพิมพ์ชอช้างศูนย์สองมาได้เรื่อยๆเลยนะแม่หนูการันตีให้เลยเพราะว่าพี่เห็นงานกันแล้วอ่ะคือไม่ต้องให้แอดมินการันตีก็ได้พี่เห็นด้วยตาตัวเองแล้วงานสวยจริงนะคะ
มันไม่ใช่ว่าสวยแค่ลูกนี้นะลูกค้าเปิดมาหลายลูกแล้ว
ใช่เปิดมาหลายลูกแล้วสวยทุกลูก
นี่ติดอย่างนี้ไป
ว้ายน่ารัก
น่ารักนะเป็นคนหล่อ
แฟชั่นมากใส่กางเกงคาโก้เลิศเออน่ารักมากลูกค้าชอช้างศูนย์สองมามาเลย
ได้เลย
สองพันห้าร้อย แกป้าคล้ายๆเก๋ปะ <laughs> น่ารักมาก แสงวูบปับ จำนวนเยอะอยู่นะลูกค้าตัวนี้มันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เป็นสเวตเตอร์ที่แบบว่าหนาฉ่ำอะไรขนาดนั้นนะลูกค้ามันเป็นงานแบบว่าขาบางบางเยอะด้วยนะลูกค้าขาเพราะว่ามันแบบแต่งแฟชั่นได้อะสเวตเตอร์มันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนที่บอกว่าหน้าหนาวมันขายดีมากมันหมดไวแต่หน้าร้อนหนูขายได้ไหมเรื่อยๆเลยเพราะว่ามันเป็นงานแฟชั่นที่ขายได้ทุกช่วงฤดูน้องหมีเมื่อกี้น่ารักมากมีปักนูนด้วยค่าส่งแพร่ถ้าจังหวัดแพร่นะคะแม่ตัวนี้เก้าสิบกิโลจะอยู่สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท ขนส่งขนส่งนะคะลูกค้าขาจะอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะนี่งานปัก นี่ให้ดูเลยนะค่าส่งชำระปลายทางได้นะคะอุ้ยสวยมากน้องแบมตัวนั้นไซส์ใหญ่ด้วยสกรีนเวอร์ สวยๆทั้งนั้นเลย แดมดัมโบแดม ดัมโบ ได้ค่ะพี่ได้เลยนะพี่แจ้งในแชทให้น้องได้เลยนะเดี๋ยวให้น้องเปิดบิลจัดส่งให้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวโชว์หมดหนูเก็บให้ครบทุกตัวเลยนะพี่ยุ้ยไม่ต้องกลัว เก็บครบทุกตัวเลยสวยๆเลยอุ้ยสีฟ้าน่ารัก โอ้โหคือถ้าหยิบหยุมแบบโทนสีขึ้นมาหนูบอกเลยว่ามันมีแต่ความน่ารักอ่ะอุ้ยบอกว่างานแบบพาสเทลเยอะมากแม่พาสเทลเยอะมากติดแบบว่า สีสันดีๆทั้งนั้นเลยนะลูกนี้นะชอช้างศูนย์สองนะคะแม่กระสอบใหม่ใครอยากได้นะ ซี เอฟ เข้ามาได้เลย สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น งานแบบว่าดึงเชือกที่เอว แล้วงาน งานสวยลูกค้าใครอยากได้ตามมา ซี เอฟ ได้เลยเดี๋ยวไว้จะแวบไปทำคลิปให้อีกนะสำหรับงานรหัสนี้ไว้ลงหน้าเพจให้ดู อ่ะให้ดูว้ายพาเทลเวอร์ พาเทลเวอร์นะ